ครั้งนี้นะครับหนึ่งกันยายนแล้วนะครับ วันที่หนึ่งเดือนเก้าแล้วนะครับอ่า โอ้แป๊บแป๊บ จะปลายปีจะสิ้นปีแล้วนะครับอืมและครั้งนี้นะครับหนึ่งกันยายนนะครับทางเราก็ปรึกษากันแล้วนะครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์นะครับแล้วก็จะมาสลับกันหมุนนะครับครั้งนี้ทอฝันจะหมุน สลับกันคนละงวดนะครับและก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเซอร์ไพรส์ครั้งนี้เนี่ย คืออะไรต้องบอกว่าเราก็สลับสับเปลี่ยนกันไปอันไหนอันไหนดีเราเราก็อยากที่จะทำเพื่อจะได้ให้แนวทางให้กับทุกๆคนได้อย่าง แม่นยำนะครับอ่า
เพราะอะไรถึงมีเซอร์ไพรส์วันนี้
เพราะว่า
เพราะว่าใครหมุนหลุดมาสามงวด สามงวดแล้วหมุนหลุดตลอดไม่เข้าเลย
<laughs> เราไม่ได้บอกว่าเราหมุนแล้วเราจะเข้าเราให้เป็นแนวทางเฉยๆนะครับ
โอ้ พี่เดหมุนอย่างนี้ทอฝันก็เลยต้องเขียนออกมาเป็นอย่างนี้ก็เขียนตามที่พี่เดหมุนนะมันก็เลยหลุด
อ่า
ทั้งคู่เลยอันนี้ก็หมุนไม่ถูกอันนี้ก็ตีความไม่ถูกสามงวดติดงวดนี้ถ้าหลุดอีกก็เป็นหวังว่าคงไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าเราเปลี่ยนปิงปองชุดใหม่
อ่า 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 อ่าเปลี่ยนปิงปองชุดใหม่นะ
มาดูเลย นี่มาดูเลยทรงหน้าเดิมเป็นยังไง
อ่า
นี่ใช้ปิงปองสิบลูกคูณสองก็คือยี่สิบลูกเหมือนเดิมเห็นอะไรไหมคะ
อ่า
เห็นอะไรไหมคะ ลองดูลองดูเพราะว่าบางทีเรา ตีความออกมาเยอะมากสมมติบุญได้ศูนย์ใช่ไหมศูนย์ก็ยังเป็นสี่ได้
อ่า
อะไรกัน
อ่า
บางทีศูนย์ก็เติมหางเป็นหกเป็นเก้าหนึ่งเป็นหนึ่งไทยอะไรนะห้าไทยสองมันมีเลขเหมือนเลขไคเลขแผงเลขงวดอะไรเราก็เลยบอกน้องเพชรก้าวว่างงวดนี้จะเป็นงวดแรกถ้าเข้าขึ้นมานะเข้าตรงๆขึ้นมาเลยนะเห็นไหมพอปันเขียนเป็นยังไงพอนองอหนึ่งเมฆหนึ่งสองอุ่นนอศูนย์ใช่ไหมสองงอสองฮองามไม่โทห้าดอเอ็ดดอเจ็ดเลยเห็นไหมคะ
อืม เป็นภาษาเลยภาษา
อ่าเป็นภาษาไทยเลยให้เหมือนกับที่เขาขานอ่าสลากกินแบ่งขายรางวัลเลยว่าออกอะไรก็ตามนั้นเลยสองอมสามเห็นไหมคะเออออกตามนั้นเลยพอฝันเลยบนบานกับน้องว่าทั้งวันนี้เข้าตรงๆขึ้นมาเลยโดยไม่ไม่ต้องแผงเลยนะจะเดี๋ยวถือศีลแปดให้เจ็ดวัน
เออ
อ่าอาทิตย์หนึ่งเลยพออาทิตย์หนึ่งเสร็จแล้วก็งวดต่อไปก็หมุนได้พอดีออกจากศีลเสร็จมาหมุนได้
อืม
เออนั่นน่ะถ้าเข้าตรงๆนะเข้าตรงๆหมายความว่า เข้าตรงๆตามที่ปิงปองเขียนน่ะไม่ใช่ว่าต้องเป็นแผงหรือเขียนออกมาเยอะแยะนะนะเออแต่ถ้าเกิดทอฝันเขียนเข้าแต่ปิงปองไม่เข้าก็จะเหลือสามวัน อ่าแต่ถ้าเกิดเข้าตรงๆทอฝันจะ ทำให้นะเจ็ดวันเลยนะ
อ่า
เจ็ดวันเลยเพราะฉะนั้น
เอาละ อืม
เราลองดูน้องพี่เดชเพราะเปิดเพจมาตั้งแต่ปีหกสองมิถุนายนหนึ่งมิถุนาหกสองอ่ะเปิดเพจมาห้าปีเข้าปีที่หกแล้วไม่เคยใช้วิธีนี้เลย
ลองดูลองดูครับ หกปีละ อืม
เราไม่รู้ว่าน้องให้ได้หรือให้ไม่ได้เป็นไงก็เป็นกำลังใจทอฝันเพราะงั้นงวดนี้ใครหมุน
อืม ได้ ทอฝันหมุนเลยทอฝันหมุนเลยใช่
ทอฝันหมุนเพราะทอฝันเป็นคนบนเป็นคนบนกับน้องว่าถ้าเข้าตามลูกปิงปองที่เขียนนะเขียนอะไรออกกันนั้นเลยโดยไม่ต้องไปดูเลขงวดให้มันซับซ้อนเนี่ย
ใช่
นะหรือไม่ต้องไปเลขกลับเลขกระดกหัวเลขแผงอะไรเนี่ยนะฮะ
ครับ
อ่าทอฝันจะบวชให้เจ็ดวันซื้อศีลแปดให้ที่บ้านที่บ้านไม่ได้ไปที่วัดนะเพราะโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะนะไวรัสไวรัสยังมีอยู่ก็เลยทำที่บ้านปลอดภัยกว่าแล้วก็
ถือศีลแปดเจ็ดวันอืม อ่า ใช่ อืม
อ่าถ้าถ้าทอฝันเขียนเข้าแต่ไม่ใช่ลูกปิงปองเพลินทอฝันเขียนเข้าเองก็จะทำให้สามวัน
อืม อ่า
นะมีเงื่อนไขอย่างนี้นะเพชรก้านะมาเพชรก้านี่กินหรือยังกินหรือยัง
ครับ โอเค อ่ากินขนมไปเรียบร้อย
นี่นี่ โดนัทยังมีรู
อ่า
นะ นะไหม
เอาล่ะมาเพชรก้ากับฝันสวยเยอะๆเลย
แต่ว่าถ้าเกิดเข้าขึ้นมางวดเนี้ย
ฉันตรงเพชรก้านะ
ก็ก็สลับกับพี่เดนะคะก็บอกกับพี่เดแล้วเนาะสลับกับพี่เดคนละงวด
อ่า
สลับกันนะเผื่อดวงใครตกดวงใครขึ้น
เพชรก้านะครับ
อ่ามามามาหมุนหมุนหมุน พอฝันนั่งสมาธิภาวนาให้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะวันนี้
ใช่แล้ว
นะคะตรงๆเลย อ่าไม่มีที่ตรงนี้แล้วกัน อืม รวยรวยรวยมาอยู่ในมือพี่ทอฝันนะ มาตื่นเต้นจังเลยงวดวันที่หนึ่งกันยาใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
หนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดออกเลขอะไรคะเพชรก้า มา มาหมุนอะไรออกมานั้นเลยถ้าเป็นลูกปิงปองตรงๆเลยโดยที่ไม่ต้องไปดูเลขงวดไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรเลยสลับได้ไม่เป็นไรสลับได้ทอฝันพี่ทอฝันขอตั้งสัจจะกับน้องๆเพชรกล้าเทวดานำโชคของพี่ทอฝันว่า พี่ทอฝันจะถือศีลแปดให้เจ็ดวันนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นเลขที่พี่ทอฝันเขียนเองในกระดานไม่เกี่ยวลูกปิงปองหนูนะคะหรือแผงเลขออกมาอะไรอย่างเงี้ย นะแต่ยังเข้าอยู่พี่ทอฝันเขียนเข้าเพราะพี่ทอฝันจะถือศีลแปดให้สามวันนะคะ อ่าก็จะเกิดเป็นเลขหนูเลยเป็นเลขปิงปองหนูเข้าตรงๆพี่ทอฝันจะ ขอถือศีลแปดให้ เจ็ดวัน
อ่า
มา อยู่ในมือพี่นะ โดนใจให้ด้วยนะหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดออกเลขอะไร ปิงปองนำโชควันนี้ขอให้เข้าตรงๆเลยอ่าเป็นเลขพยัญชนะไทยออกมาแล้วขอให้หมุนออกมาเป็นรางวัล สองตัวล่างนะลูกนะสองตัวล่างสองตัวล่างออกมาเลยนะเพชรก้า มา ออกมาเลย
เอาละ
เอาแหละครั้งแรกเลย
เอาละมาดูกันครับมาดูกัน
มา โอ้ยตื่นเต้น
มาดูกันว่าจะได้เลขอะไรมาดูกันว่าจะได้เลขอะไร
คราวนี้เราไม่ต้องแผงแล้วเราตั้งจิตไม่ต้องแผง
เอาละใครเห็นแล้ว
ตามนี้เลยค่ะพี่เดหมุนเลย
กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ
แต่ยังไงก็ต้องมีขอบ้างเล็กน้อยนะมา
ครับเราให้แนวทางเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับเลขแรกก็คือเลข
ลองดูว่า ดูซิเดือนนี้เดือนหน้ากันยาทอปัจจะเขียนถือศีลแปดไหมสออามอ
ส อาม
เอ
สาม
อตรงๆเลยไม่ต้องไปเปลี่ยนเป็นแปดเลย
ฮ่าฮ่า
ไม่ต้องเปลี่ยนเป็นแปดเลยดีไหมทุกคน
ดีไหมครับทุกคน
ดีไหม สออามอสามเลยน้องเพชรกล้าเรียน
อ่าเลข เลขแรกเป็นสามนะครับ
น้องเพชรกล้าเรียนถึงปริญญาโทปริญญาตรีแล้วใช่ไหม
อ่าเลขแรกเป็นสามนะ
เออ น้องเพชรกล้าอ่านหนังสือได้แล้วนะ สามคู่กับอะไรมา
อ่า
มาต่อเลยต่อเลยมาเพชรกล้างวดที่แล้วออกสามหกหกสามงวดนี้สามคู่กับอะไรสามคู่กับอะไรเพชรกล้าสามคู่กับอะไร มา หมุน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 หนึ่งกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดออกเลขอะไร สามคู่กับอะไรดีลูกเพชรจ้าค่ะกุมาโดกุมาลังเพชรจ้าสีกิตังมหาลาพังโอมสวาหา หมุนหมุนหมุนให้ทุกคนนำโชคนะให้พี่นำโชคกับคนไทยทั้งประเทศให้คนไทยทั้งประเทศถูกหวยแล้วเป็นบุญบารมีหนูที่ให้โชคทุกคนด้วยนะให้พี่ได้ถูกหวยให้ลูกเพชรเพชรจ้าถูกถูกหวยเยอะๆนะด้วยเลขหนูนะ มาลูกมาออกมาแล้วค่ะ
อืม
นี่ถ้าเบิ้ลยังไงนะสามสามทำยังไงดีเนี่ย อ่ะอันนี้คือสามนะ
ไม่รู้ อ่า
อันนี้คือสามนะอ่ะเอาไว้ขึ้นบางขมนนะ
อ่า
สามคู่กับอะไรคะ
สามได้ดี
สามคู่กับอะไร
สามอะไร ในพิมพ์บอกหน่อยสามสามอะไรนะ
สามอะไรดี
สามอะไร เห็นแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวจะตีความนะครับว่าหมายความว่าอะไรนะครับสาม
ว้ายกรีด
สามกับ
กรีด
สามกับ
โอ๊ย
อ่าให้คิดในใจ
ตามนั้นแหละ
คิดในใจอยู่นะเนี่ยเมื่อกี้
ตามนั้นแหละ
คิดในใจอยู่ว่าจะมาเลขนี้หรือเปล่า
ไม่แล้วสามกับแปด สามกับแปดก็เป็นเลขเหมือนเลขคล้ายซึ่งกันและกันพอดีด้วย
อ่า นะ
นะตามนี้แหละ
อ่า
โอ้ตายละหมุนอีกไหมเอาเอาสองตัวพอจบ
สามแปด สามแปดนะครับเดี๋ยว
สามแปดก็คือสามแปด
เดี๋ยวจะตีความให้นะว่าว่าจะเป็นเลขอะไรแต่จะตีความให้น้อยที่สุดนะครับเพราะว่าอ่าคราวนี้เราให้เป็นแบบนี้แล้วเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะครับน่าจะน้อย
พอฝันว่าไม่ต้องตีความหรอกงวดนี้ลองเสี่ยงดูในนั้นมันก็หลุดมาสามงวดแล้วเอามาจับหน้า นะนี่ตรงนี้ ไหนๆมันก็หลุดมาสามงวดแล้ว
อ่า
ถ้างวดเนี้ยให้สามแปดแปดสามอย่างเดียวก็จบเลยนะเนี่ย
อ่า
ถ้ามันหลุดก็มันงวดที่สี่ก็ไม่เป็นไรถ้ามันไม่ work เขาเปลี่ยนงวดหน้าเขาเปลี่ยนมาเป็นตัวเลขเหมือนเดิม
อ่า
ใช่ไหมหรือไม่เปลี่ยนเลยใช้วิธีนี้
อ่า
ยังไงเออเออเนี่ย
ดูผลลัพธ์ก่อนเราไม่รู้หรอกเราไม่รู้เรื่องเราดูผลลัพธ์ก่อนใช่ไหม
เออ สามแปด
เออ
นะ
อ่า
เออแต่สระเอมันคือเหมือนเลขหกเหมือนกันนะ
เดี๋ยวค่อยมาตีความที่เดี๋ยวค่อยมาตีความค่อยมาตีความ
อ่ะ สามแปดแปดสาม
อ่าเดี๋ยวเรามาคิดก่อน เดี๋ยวเราคิดก่อน
นะ อ่าไม่ต้องแผงเป็นสามสามแปดแปดเอาสามแปดก็คือสามแปดไปเลยจบเลขน้อยแต่ว่าเดี๋ยวดูให้จบคลิปเผื่อเราได้เลขเพิ่มนะดูให้จบคลิปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน
อ่า ครับ
โอ้ นี่ นี่เลยขอให้มาตรงๆมันมาเลยนะ
เอาละเอาละสามแปดนะ
โอ้มันชัดเจนมากเลยนะ
สามแปดแล้วครั้งนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย
เฮ้ย ดิฉันว่ามันดีนะเขียนอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะว่ามันตรงๆเลยไม่ต้องมาดูเลขสามแบบพาครึ่งเติมเป็นเพลินสามกับแปดถ้าเขียนเป็นตัวอักษรมันเขียนเป็นตัวเลขมันก็เป็นเลขคล้ายกันอยู่แล้ว
เออ อ่า
โอ้ โอ้แปลกดี
แล้วเราก็วิเคราะห์มาแล้วนะครับทอฝันวิเคราะห์มาแล้ว
ไม่แต่ว่าเราก็เขียนตัวเดียวไม่ได้หรอกตอนแรกก็อาจจะเขียนแค่วงกลมเดียวคือสามแปดแปดสามเลยแต่คนนี้ด้วยความที่เลขหกเลขเก้ามันมาทั้งปีตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแล้วปีนี้เชื่อว่าเลขหกเลขเก้ายังมาอยู่อย่างงวดที่แล้วก็หกบนหกล่างเลยเนาะหกห้า
อืม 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 ใช่
บนแปดหกห้าใช่ไหม
เออ
กับข้างล่างคือหกสามสามหก
อืม
เนาะทอฝันก็เลยเชื่อว่าน้องให้สามแปดมันก็จริงอะแต่ทอฝันก็เลยอดไม่ได้เพราะเราเขียนสามสี่วงกลมห้าวงกลมอยู่แล้วเนาะ
อืม
เราก็ต้องเขียนเลขเพิ่ม
อืม
<laughs> แต่ แต่งวดนี้เขียนน้อยนะนอกจากสามแปดแล้วมีตัวอื่นอีกนะ
อืมแต่ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะแต่ว่าด้วยความที่เราเชื่อว่าเดี๋ยวหกเดี๋ยวเก้าก็มาใหม่ก็เลยจัดหกจัดเก้าเป็นในนี้ด้วย
อืม อ่า
นะ เดี๋ยวให้พี่เดย์เปิด
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังนะครับแล้วเรา ขอบอกนะครับว่าเราให้แนวทางเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นแล้วก็ไปซื้อในแอปเป๋าตังค์นะครับหรือไปซื้อตามแผงลอตเตอรี่ได้นะครับแล้วก็ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือให้รู้จักทำมาหากินเป็นอันดับแรกนะครับรู้จักทำมาหากินก่อนนะครับเรื่องของโชคลาภก็แล้วแล้วแต่ดวงนะครับเป็นเรื่องของดวงของแต่ละคนแต่อย่างไรก็ดีนะครับเราก็อยากให้ทุกคนโชคดีในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับ
ใช่ ใช่ แต่แปลกอะไรรู้ไหมก่อนที่จะหมุนปิงปองสามแปดทอฝันอธิษฐานกับทุกคนกับน้องเพชรกล้าต่อหน้าทุกคนเนี่ยกับหน้ากล้องเนี่ย
อืม
ว่าอะไรจะถือศีลแปดให้สามวัน
สามวัน
ถือศีลแปดกับสามไงถือศีลแปด
อืม อืม
ให้สามวันมันเป็นสามแปดพอดีเลยอะ
อ่า <laughs> ครับใช่
เนาะแต่จริงๆอยากถือศีลแปดให้เจ็ดวันมากกว่าเพราะอะไรรู้ไหม
ตรงๆไปเลย
ถ้าถือศีลแปดให้เจ็ดวันก็คือออกสามแปดแปดสามตรงๆเลย
เลขในนั้น เออ
อ่าถ้าถือศีลแปดให้สามวันแสดงว่าอยู่ในในกระดานนะเป็นเลขอื่นที่ไม่ใช่สามแปดแต่อยู่ในกระดาน
ครับมา
อ่ะแต่ถ้าเกิดไม่ได้ถือศีลอะไรเลยก็แสดงว่าไม่เข้าเลยแต่ขอให้เข้าในนี้แหละ
มา มาครับ
อ่ะเพชรกล้า
มาครับตอนนี้เลยครับ งวดที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกแปดนะครับเพจ
เขียนน้อยมาก
เพชรจ้าเด็กชายนำโชคนะครับอ่า
เขียนน้อยไหม
น้อยมากนะครับ
น้อยมากอ่ะพี่เดบอกเลย
เนาะ ขอให้มานะครับเลขแรกครับสามแปดก็คือเลขปิงปองนั่นเองนะ
นี่นี่
สามแปดนะครับสามแปดคือเลขปิงปองเลขต่อไปนะครับเก้าเจ็ดหกเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดหกเจ็ดนะครับต่อไปศูนย์เจ็ดนะครับต่อไปเก้าสาม
เก้าสามรู้สึกว่าจะไม่มีหกสามเพราะว่าอะไร
ออกไปแล้วหกสาม
ออกไปแล้วหกสามสามหกมันอาจจะมาซ้ำได้น้อยนะ
ครับ ครับ
ก็เลยแต่ว่าใครจะไปเล่นหกสามสามหกซ้ำก็ได้ถ้าเกิดใครกล้าเสี่ยงแต่ทอฝันเลยไม่เขียนซ้ำก็เลยเขียนแค่เก้าสาม
ครับ ใช่แล้ว
นะแต่ส่วนหกเจ็ดเก้าเจ็ดอ่ะคือใจรักทั้งคู่
ครับ
นะทั้งเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหกเจ็ดเจ็ดหกสามแปดแปดสามรักหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะตัวที่ดาวไว้กับวงกลมสีแดงตัวใหญ่ไว้ก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะมานะฮะ
ชอบมากชอบมากอ่า
ใช่ชอบมากส่วนตัวที่ไม่ได้วงไม่ใช่ว่าไม่ชอบคือเป็นเลขรอง
ครับใช่แล้ว
นะเราไม่อยากเขียนเด่นกับรองมันดูเป็นมันดูเป็นโพยหวยไป
ครับ ใช่อันนี้เรา
เออ
ให้เพื่อซื้อลอตลอตเตอรี่นะครับไปซื้อลอตเตอรี่นะครับถ้าเลขแถวบนเนี่ยก็ซื้อสักสิบใบถ้าเลขแถวล่างซื้อสักห้าใบอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่อ่ะถ่ายหน้าน้องด้วยถ่ายหน้าน้องด้วยเออจะถ่ายหน้าน้องด้วยอาจจะได้แคปไปเขาจะได้เหมือนกับน้องเพชรก้าเป็นอะไรนะ
ครับผม อ่า
อ่ากดลงมานะเนี่ยอย่างนี้หน่อยเออโอเคแคปไปค่ะ
อ่า อ่า แคปไว้นะครับแคปไว้นะ
แคปไว้นะให้เวลาแคปสิบวินะคะสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์แคปไปเลยค่ะ
ครับเอาละ
อ่าขอให้ถูกหวยนะงวดนี้ไม่ว่าทอฝันจะเขียนเข้าหรือเขียนไม่เข้านะคะหรือปิงปองจะแม่นไม่แม่นงวดต่อไปก็คนที่หมุนก็คือพี่เดย์เพราะบอกกันแล้วว่าสลับกันหมุนคนละงวดนะคะ
ครับผม คนละงวดครับผม
อ่ะถ้าเป็นพี่เดย์เลือกให้พี่เดย์มายืนหน้าน้องตรงนี้
เอาละ ตรงไหน
อ่ะตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวมันตกไฟถือป้ายมาด้วยทอฝันจะถาม
อ่า ว่า
พี่เด หากพี่เด มีทุนซื้อลอตเตอรี่ได้เพียงสองตัวเท่านั้น
ป้าย
สองตัวเท่านั้น พี่เดจะซื้อนอกวงกลมหรือในวงกลมคะซื้อตัวไหนบ้างสองตัว
นอกหกสิบสามใช่ไหมหกสามแล้วก็หกห้า
เออเอาเอาในนี้นะเอาในนี้นะ
อ
<coughs> ซื้อเลขอะไรคะ
ืม
เผื่อคนจะซื้อตามพี่เดนะ
ก็จะซื้อแปดก็จะซื้อสามแปดแปดสามแล้วก็ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านี่แหละ
ถ้าสามแปดมาจริงพี่เดคิดว่ามันจะมาสามแปดตรงๆหรือมาแปดสามคะ เออดูซีเซน
จะมาสามแปดเพราะก็ออกหกสามไปแล้วไงเลขสามจะอยู่หลักหน่วยไปแล้วเพราะฉะนั้น
จริงๆเลยเหรอ อ๋อมัน มันต้องย้ายมาอยู่หลักสิบบ้าง
ถ้ามาเลขสามน่าจะมาหลักสิบนะครับก็เลยคิดว่าอันนี้ผมวิเคราะห์นะอันนี้ผมวิเคราะห์ตามความคิดของผมนะก็เลยคิดว่าเลขสามน่าจะมาหลักสิบก็เป็นสามแปด
อันนี้ที่พี่เดวิเคราะห์ อันนี้มาสามแปดตรงๆนี่ไม่ต้องกลับเพราะว่าการใช้พยัญชนะภาษาไทยเนี่ยสออามสามปอแอดอแปดเนี่ย work
นะครับ อ่า อ่า
เออแล้วเราก็โง่มาห้าปีไม่ยอมใช้วิธีนี้
ไม่ได้โง่หรอกเราก็ยังไม่ได้
เราไม่รู้ไงก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไปเรื่อย
ไม่รู้ไม่ได้คิดค้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เราไม่คิดว่าน้องจะให้ได้
ปรับเปลี่ยนไปนะครับเพื่อจะเพื่อเป็นผลลัพธ์เพื่อให้ มันแม่นยำที่สุดนะครับ
โอ้แต่เปลี่ยนมาแค่อย่างเงี้ยทำให้เขียนเลขน้อยลงเห็นไหมล่ะ
ครับผม
พอใช้เป็นตัวเลขอะเขียนเลขเยอะมากเลย
ครับ
อ่า
โอเค
โอเค
ก็ขอให้โชคดีในวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับ
อ่าแล้วอีกเลขหนึ่งอะสามแปดแปดสามเลขเลขหนึ่งก็คือ
ก็เนี่ยก็เก้าเจ็ดไง
อ๋อก็ซื้อสองวงกลมแรกสำหรับทอฝัน
ใช่แล้ว
สำหรับทอฝันก็สามแปดนะยืนพื้นอีกตัวหนึ่งถ้าจะให้ฟันธงระหว่างหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดนะคะ
อ่า
ทอฝันชอบเลขเก้านะเพราะงวดที่มันมาเลขหกแล้ว
อ่า
มันมาหกสามกับหกห้างวดเนี้ยขอเป็นเลขเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าค่ะ
อ่า
เคาะค่ะ
อ่า
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้ากับสามแปดแปดสามซื้อไปเลยค่ะแต่ไปกันกระดูกหัวเอาเองนะเป็นหกเจ็ดเก้าเจ็ดด้วยนะคะเอ้ยเป็นหกเจ็ดเจ็ดหกด้วยนะคะโชคดีค่ะ
โชคดีครับผม
นี่แทนมาปิงปองเลย จบที่ปิงปองไปเลย รวย